สามบวกสี่ห้าบวกห้าเข้าใจไหมนักเรียนไม่ครับ
ไม่เข้าใจค่ะ
ดีมาก เอาการบ้านมาส่งครูได้แล้ว
<laughs>
ซวยแล้วลืมทำการบ้านมา เฮ้ยเฮ้ยดีโดดีโดเพื่อนรัก ลืมทำการบ้านมาทำไงดีวะ
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ฮะ เจอแล้ว
อี
รอดตายแล้ว นึกว่าจะไม่รอด เด็กชายดีโดเอาการบ้านมาส่งครูได้แล้ว จัดไปครับคุณครู เอ้ยสวยแล้วตูยึดเอาการบ้านมาส่งอย่างนี้
เออ
เออเออวันนี้คุณครูสวยจังเลยครับ ใช่ไหมครูสวยใช่ไหม แม่นแล้วเขินจังเลยอ่ะ
อุ๊ย
โอ้ย
เอายังไงดีเนี่ย
ใส่หมัดเดียวให้หลับไปเลยดีไหมเออ
นี่เนี่ย
เอาการบ้านมา เร็วๆ เพื่อนเขารออยู่
เออโอ้ยผมเจ็บท้องจังเลยครับคุณครูเจ็บมากๆเลยตอนนี้
อ่าเธอเจ็บข้างไหนนายกระป๋อม
เออข้างซ้ายครับสงสัยไส้ติ่งจะแตก
เฮ้ยไส้ติ่งมันเจ็บด้านขวาไม่ใช่เหรอ อย่าเหลี่ยมกระบอม
เออนะให้ผมไปห้องพยาบาลด่วนๆเลยครับคุณครูผมเจ็บท้องไม่ไหวแล้ว
ได้ได้เด็กชายดีโดกับเด็กชายออปโป้พาเด็กชายกระปอมไปห้องพยาบาลด่วนๆเลย
แคบ
เอาล่ะนักเรียนวันนี้ครูจะเล่าเรื่องผีในห้องพยาบาลให้
อื ม ฮะ
แฮ่
ฟัง
กำแล้ว
อะยุยอะยุยใส่มาใส่มาหัวหัวเขามามา
โอ้ยเข้ามาเข้ามา
อืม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 
เว้ย
มาเด้อขวัญเอ้ยเมือเฮือนเมือซ่านเด้อบ่มีหยังดอกมั้งแค่ลมพัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หยอกหยอกเล่นเกมต่อดีกว่ากำลังตึงเลย อะไรวะ มันไม่กลัวเราเลยเหรอเนี่ย หรือว่าเราไม่น่ากลัว งั้นเดี๋ยวเจอกัน อ่าอ่าอ่า
พะพะพะผี
เฮ้
ผีผีผีกลัวแล้วจ้ากลัวแล้ว
เป็นเด็กเลี้ยงแกะ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่บ้านผมไม่ได้เลี้ยงแกะเลี้ยงแต่หมาครับเป็นผีจริงปะเนี่ย
เฮ้เฮ้เฮ้ Happy birthday กระปอมมีความสุขมากๆนะกระปอมเพื่อนรัก
สุขสันต์วันเกิดกระป๋อ โธ่ซึ้งใจจนเหยี่ยวแตกเลย